ดวงของชาว ราศีธนู ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน จาก สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตาให้กับชาว ราศีธนู ในเรื่องของที่มาของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีธนูในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีธนู ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่จากอะไร มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภการเงินโชคใหญ่จากใคร จากคนลักษณะแบบไหน ที่มา ของโชคลาภการเงินของชาว ราศี ธนู จะเป็นรูปแบบใด มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจากอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีธนูนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่าไพ่ยิปซีนะครับก็บ่งบอก เรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาว ราศีธนูนะครับค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไพ่ สิบใบที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับ มีไพ่อะไรบ้างนะนะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับหรือว่าไพ่ Eight of Swords นะครับนะ ในภาพนะครับก็จะเห็นนะครับมีมือใหญ่ๆนะครับถือดาบอันใหญ่มานะฮะอันนี้มีมงกุฎอยู่ข้างบนด้วยมีใบมุ้งใบไม้นะครับอันนี้นะฮะข้างล่างเป็น ทิวเขาเป็นวิวทิวเขานะครับอันนี้นะ ตรงนี้นะครับหมายถึงความมั่นคงความตั้งมั่น นะครับ ความจริงจังการรอคอยสิ่งที่รอคอยเอาไว้ จะประสบความสำเร็จสิ่งที่เคยลุ้นเอาไว้สิ่งที่ท่านลงมือทำเอาไว้สิ่งที่ท่านมุ่งมั่นเอาไว้ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับนะหมายถึงสิ่งที่จับที่เป็นแท่งสแตนเลสหรือว่าเป็นเหล็กนะที่จับที่ด้ามจับที่เป็นเหล็กนะครับ นะ มาดูที่ตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งที่สองนะครับเป็นไพ่ Major หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นไพ่ The Chariot นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับความหมายของไพ่หมายถึงยานพาหนะ หมายถึงรถนะครับนะหมายถึงรถที่มีสีขาวและสีดำ นะมีสีขาวหรือว่าสีดำหรือว่าเป็นรถที่มีสีที่เป็นขาวดำเลยอะไรแบบนี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่มีไม่ได้มีรถสีขาวสีดำหรือว่ามีรถที่เป็นสีขาวดำ ก็ดูว่าที่เป็นรถของท่านที่เป็นรถยนต์นะครับนะ ที่เป็นรถยนต์นะครับนะ ที่เป็นรถเก๋งอะไรแบบนี้นะครับนะที่เป็นรถยนต์นะ ที่เป็นแล้วก็อาจจะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบพ่วงข้างที่มีหลังคาอืม ซาเล้งที่มีหลังคาอะไรอย่างนี้นะนะครับ ก็ดูที่ทะเบียนรถได้นะครับแบบนี้อาจจะมีโชคลาภกับรถได้นะครับ อาจจะได้โชคลาภจากต่างประเทศเพราะว่าเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยนะฮะ มาดูที่ ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่งที่สามนะครับเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญ นะครับ Knight of Pentacles นะครับในภาพก็จะเป็นผู้ชายที่เป็นอัศวินนะครับ ขี่ม้าสีดำนะฮะลักษณะยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็ในมือเนี่ยก็มีเหรียญอยู่ในมือนะครับตรงนี้จะหมายถึงลาภลอย หมายถึงสินเชื่อ หมายถึงหนี้สิน หมายถึงการวางบิล หมายถึงใบแจ้งหนี้หมายถึงสถาบันการเงินนะครับนะลักษณะเป็นผู้ชายนะครับตัวสูง นะฮะ ผิวสองสีนะอันนี้นะครับนะผิวสองสีไม่ดำนะไม่ดำไม่ขาวมากแต่ก็ไม่ดำนะดูดีนะฮะ อันนี้นะครับก็หมายถึงการที่ท่านอาจจะได้ลาภลอย ได้โชคลาภอาจจะได้โชคลาภลาภลอยนะครับท่านอาจจะได้อาจจะได้ โชคลาภที่มาจากประเภทใบแจ้งหนี้ หรือว่าที่เกี่ยวกับสลิป เอ ที เอ็ม นะครับนะ อาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับประเภทใบเสร็จรับเงินที่เกี่ยวกับธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินหรือว่าใบแจ้งหนี้สินต่างๆนะครับอันนี้นะก็ดูแถวๆนั้นไว้นะครับนะฮะ มาดูที่ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลข สิบเก้า นะนะฮะเป็นไพ่ The Sun นะครับไพ่ The Sun เนี่ยความหมายของไพ่ในสุดยอดเป็นไพ่ ที่ ดีมากเป็นไพ่เรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับของไพ่ยิปซีนะนะเพราะว่าไพ่ The Sun เนี่ยความหมายของเขาเนี่ยหมายถึง ความสมหวังประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ นะครับหมายถึงการประสบความสำเร็จหมายถึงชัยชนะหมายถึงสิ่งที่ท่านคิดไว้ประสบความสำเร็จหมายถึงหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องนะครับนะฮะ ไพ่ The Sun นะครับในภาพเราจะเห็นนะครับว่าจะมีไพ่พระอาทิตย์นะครับนะที่ดูแบบ อิ่มเอม เป็นพลังแห่งความสว่างนะครับนะฮะ มีดอกทานตะวันอยู่ข้างหลังมีเด็กชายขี่ม้าขาวและถือธงสีส้มๆอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยหมายถึงความสำเร็จ นะครับสิ่งที่มุ่งไหวมุ่งหวังไว้มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จวันนี้อาจารย์ก็ดูในเรื่องของโชคลาภการเงินเป็นหลักนะก็หมายถึงว่า สิ่งที่ท่านคิดไว้เนี่ยมันอาจจะถูกใช่ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกเป็นสิ่งที่ใช่ นะครับนะฮะ ท่านมีเกณฑ์จะสมหวังประสบความสำเร็จกับการเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆท่านอาจจะได้โชคลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับถ้าแบบนี้ นะ ถ้าเป็นเรื่องของสิ่งของเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับการที่มันให้ความสว่าง เช่นหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะพื้นที่ที่มันมีความสว่าง นะนะฮะ หมายถึงการมีชื่อเสียงด้วยอ่านะหมายถึงการมีชื่อเสียงโด่งดังไกลด้วยถ้าแบบนี้นะครับท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากคนที่มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ได้นะ แล้วก็อยากจะบอกนิดนึงนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งคนใกล้ตัวแสดงว่าอาจจะมีคนใกล้ตัวท่าน เพื่อนสนิทญาติพี่น้องมาคุยเรื่องของโชคลาภอันเนี้ยนะครับถ้ามีมาคุยจริงๆเนี่ย ท่านลองตามตามเขาดูนะเพราะว่าไพ่ The Sun ขึ้นในตำแหน่งของเขาเนี่ย นะฮะอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่ก็ได้นะนะครับท่านอาจจะมีลาภทรัพย์โชคใหญ่จากลักษณะที่เป็นแบบญาติพี่น้องมาคุยเรื่องของ โชคลาภเรื่องของเลขอะไรแบบนี้ได้นะครับนะ มาดูกันที่ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นไพ่แปดเหรียญนะนะครับ เป็นไพ่หมายเลขแปดนะครับไพ่แปดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ยิ่งทำยิ่งได้ เป็นไพ่ที่หมายถึงส่วนแบ่งส่วนต่างหมายถึงหุ้น หมายถึงการลงทุนทางด้านการเงิน หมายถึงอะไรก็ตามที่มันแบ่งๆกัน อ่าแบ่งๆนะท่านอาจจะมีโชคลาภกับอะไรที่มันแบ่งๆแบบนี้นะนะครับนะเป็นโชคลาภที่ใช้เงินลงทุน นะครับอ่าท่านอาจจะได้ลาภโชคใหญ่นั่นแหละแบบเนี้ยไม่แน่นะครับอาจจะได้ทราบลาภทรัพย์ใหญ่ ที่อาจจะได้ลาภจากการลงทุนเรื่องของการเงินอาจจะได้ลาภจากการลงทุนที่เกี่ยวอะไรที่มันต้องแบ่งๆนะนะครับอืม นะก็ไปดูแล้วกันนะครับนะฮะ มาดูที่ตำแหน่งต่อไปนะครับเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยนะครับ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับวันนี้เนี่ยลักษณะของไพ่เนี่ยนะครับไพ่ Knight of Cups เนี่ย ก็จะเป็น ผู้ชายอัศวินนะครับถือถ้วยอยู่แล้วก็ขี่อยู่บนม้าสีขาว นะค่อยๆย่างก้าวแบบอย่างสง่างามนะครับ ตรงนี้นะครับจะหมายถึงคนลักษณะที่เป็น ผู้ชายผิวขาวตัวสูง นะก็อาจจะเป็นคนที่ตัวสูงสูงแบบร้อยเจ็ดสิบกว่าขึ้นไปถึงร้อยอ่ะ สูงขึ้นไปนะร้อยเจ็ดสิบกว่าขึ้นไปนะครับแบบนี้ นะ นะครับอาจจะนำโชคลาภมาสู่ท่านก็เป็นได้นะครับนะ อืม และเด่นมากเลยนะครับถ้าเป็นอะไรนะ เรียกว่า พวกใบแจ้งหนี้ที่เกี่ยวกับยานพาหนะเกี่ยวกับพวกใบแจ้งหนี้ รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยลองดูแล้วกันนะครับ นะ มาดูที่ไพ่ ใบต่อไปนะครับเป็นตำแหน่งที่ เจ็ดนะครับก็เป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นไพ่ The Moon นะ นะในภาพนะครับนะก็จะมีพระจันทร์ก้มหน้านะครับนะบรรยากาศดูวังเวงนะครับนะมี มีหอคอยสองอันนะครับอยู่ตรงไกลๆนะฮะ มีหมาสองตัวกำลังหอนนะครับ มีกุ้งอยู่ในน้ำนะครับนะอันนี้ ตรงนี้นะครับก็จะหมายถึงสถานที่ที่มันดูวังเวง นะครับเช่น สุสาน นะฮะ บ้านร้างวัดเก่าๆนะครับช่วงพลบค่ำ นะช่วงวังเวงวังเวงช่วงกลางคืนกลางคืนสถานที่เปลี่ยวเหงานะครับสถานที่มีกลิ่นอับชื้นเหม็นอับนะครับบ้านร้างอะไรพวกนี้อ่า ท่านอาจจะมีโชคลาภกับสิ่งเหล่านี้นะครับนะ อาจจะนะถ้าไปผ่านเห็นอะไรทุกพวกนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น ที่ท่านเห็นก็ได้นะครับอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบนะเพราะบรรยากาศมันจะดูหลอนๆหน่อยนะ นะครับหรืออยู่ในที่ที่มันแลอับๆชื้นๆนะครับกองหนังสือกองขยะอะไรอย่างเงี้ยนะ นะฮะ ตรงนี้จะหมายถึงเจ้าที่ด้วยอันนี้จะบอกนิดนึงนะครับนะอาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางมาเข้าฝันท่านก็เป็นได้นะครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะนะครับ ไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับตรงนี้เนี่ยหมายถึงการลดลงมา ใครที่มีเซนส์นะครับหรือว่ามีโชคลาภมีแนวทางอะไรในใจอยู่มีเลขอะไรในใจอยู่เนี่ย ถ้าท่านมีอยู่ตรงเนี้ยท่านอาจจะต้องลดเลขลงมาลดแต้มลงมานะ แต่ว่าถ้าตามนี้นะครับแนะนำว่าให้ให้ลดมาแต้มนึงแล้วก็บวกไปอีกแต้มนึงนะนะครับท่านอาจจะมีโชคลาภแบบนั้นก็เป็นได้นะครับนะ นะฮะอันนี้ก็ต้องลดลงมานะครับลักษณะนะครับถ้าเป็นสิ่งของจะเป็นอะไรที่เป็นเป็นคานงัดต่างๆนะครับเป็นความพยายาม อ่าเป็นความพยายามเป็นการงัดการดึงนะครับพยายาม อะไรอย่างนี้นะเกี่ยวกับไมโครโฟนนะครับอ่า นะ มาดูที่ตำแหน่งที่เก้านะครับ ตำแหน่งที่เก้านะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสี่นะครับเป็นไพ่ มหาจักรพรรดินะครับหรือว่าไพ่ The Emperor นะครับนะฮะ ในภาพนะครับก็จะเป็นพระราชาที่ดูน่าเกรงขามมีบารมีนะครับนะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะครับเป็นผู้ที่มีความมั่นใจมั่นคง นะครับเป็นทางการนะอาจจะเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นเอกสารทางราชการก็เป็นได้นะครับนะฮะลักษณะนะครับจะมีผู้ชายที่ดูเป็นลักษณะพระเป็นแบบจักรพรรดิเป็นพระราชาที่ดูเข้มแข็งขึงขังนะครับนะฮะ ดูน่าเกรงขามมีอำนาจนะครับนะฮะ นั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับที่เป็นบัลลังก์ที่มีหัวแพะกะโหลกแพะอยู่ นะอันนี้ ก็หมายถึงสิ่งที่เป็นต่างประเทศนะครับอาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นต่างประเทศ ที่เป็นมาจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นยี่ห้อยี่ห้อที่มันแบบออกแนวยุโรปยุโรปหน่อยเออนะอินเตอร์อินเตอร์หน่อยนะครับ อันนี้ หรืออาจจะหมายถึงเอกสารที่เกี่ยวกับทางราชการนะครับนะ ก็ไปดูแล้วกันนะครับนะ ถ้าเป็นสิ่งของอีกอย่างก็จะเป็นเก้าอี้โซฟาที่เป็นสีแดงนะครับนะ มา มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับนะเป็นตำแหน่งที่สิบนะนะครับ ก็จะเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับ ไพ่เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับหรือว่าไพ่ Ace of Cups นะครับก็จะหมายถึง อ่างน้ำถ้วยน้ำนะครับหมายถึงแจกัน นะหมายถึงถ้วยใส่น้ำนะครับหมายถึงอ่างน้ำนะนะฮะ หมายถึง น้ำพุ อ่า น้ำตกนะครับหมายถึงบ่อน้ำหน้าบ้านนะครับอนุสาวรีย์ที่มีน้ำตกไหลลงมานะนะครับ หมายถึงเฟอร์นิเจอร์ นะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับนะอาจจะได้ลาภจากสิ่งเหล่านี้นะครับรวมไปถึง อาจจะหมายถึงเรื่องของความรักหรือว่าได้จากคนรักด้วยก็เป็นได้นะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับ จะเป็น จะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเครื่องครัวด้วยนะครับนะเครื่องครัวต่างๆที่เป็นลักษณะอาจจะเป็นหม้อใส่น้ำนะครับที่มันใส่น้ำกันเป็นประจำอ่ะนั่นแหละนะเหยือกน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูแคบลงอีกนิดนึงนะครับนะนะฮะ มาดูที่ ตรงกลางตรงนี้ก่อนนะครับนะไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปดาบนะครับความมั่นคงที่จับที่เป็นเหล็กอ่า ไพ่ใบที่สองนะครับเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับยานพาหนะนะครับเป็นไพ่หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นไพ่ The Chariot นะฮะเกี่ยวกับยานพาหนะรถเก๋งรถยนต์นะครับนะหรือว่ามอเตอร์ไซค์ที่เป็น มอเตอร์ไซค์ที่มีหลังคานะครับหรือว่าเป็นรถพ่วงข้างซาเล้งที่มีหลังคานะ นะครับ มีดวงไพ่ The Sun ขึ้นด้วยในตำแหน่งนี้นะครับในตำแหน่งที่สี่ตรงนี้ นะครับสามใบนี้นะครับจะหมายถึง ท่านอาจจะมีเซนส์ที่เกี่ยวกับเรื่องรถหรือว่าไปดูที่รถของท่าน นะครับนะดูที่ทะเบียนรถอะไรแบบนี้ นะนะฮะ โดยเฉพาะรถที่เป็นสีขาวก็สีดำหรือว่าสีขาวและก็สีดำนะฮะหรือว่าขาวดำในรถคันเดียวกันไปเลย หรือถ้าเกิดท่านไม่ได้มีรถสีขาวสีดำอะไรแบบนี้ก็เป็นรถที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำนั่นแหละครับนะฮะก็ดูตรงนั้นได้ ท่านอาจจะมีคนมาบอกมาคุยเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะถ้าเป็นเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้อง นะครับนะอาจจะมาคุยเรื่องโชคลาภอะไรต่างๆทำนายว่าถ้าแบบเนี้ยท่านอาจจะได้โชคลาภจากเขาและอาจจะเป็นโชคลาภใหญ่ นะครับอาจจะได้ลาภใหญ่ที่มันแบบ นะค่อนข้างใหญ่มากๆเลยอาจจะเป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านได้เลยนะครับนะสิ่งที่เขาพูดถึงเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์และเป็นโชคลาภแก่ท่าน นะครับ นะนะครับตรงนี้นะครับมีความส่องสว่างด้วยแสดงว่า อาจจะเป็นแบบ ไฟหรือว่าไฟหน้ารถอะไรแบบนี้ก็ดูแถวหน้ารถ หน้ารถมีอะไรนะครับที่มันดูเป็นลงเป็นเลขก็อันนั้นแหละนะฮะทะเบียนรถก็ได้เออนะนะครับ มาดูที่ สองใบข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยและไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับก็จะหมายถึงประเภท สิ่งที่เกี่ยวกับสินเชื่อสิ่งที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินนะครับนะเกี่ยวกับพวก อะไรนะ ใบแจ้งหนี้นะครับนะใบแจ้งหนี้ที่เกี่ยวกับรถนะครับนะอะไรแบบนี้นะใบแจ้งหนี้ใบเสร็จหรือว่าสลิป เอ ที เอ็ม อาจจะได้โชคลาภกับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นได้นะครับนะนะฮะ อาจจะได้โชคลาภจากคนที่เป็นผู้ชายผิวขาวตัวสูงนะครับนะหรือว่าค่อนข้างขาวไม่ดำนะฮะอันนี้ นะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยอาจจะได้โชคลาภจากคนลักษณะนี้ก็เป็นได้นะครับ มาดูที่ตำแหน่งด้านล่างสองใบนี้นะครับก็จะเป็นไพ่แปดเหรียญและก็ไพ่ The Moon นะครับไพ่หมายเลขสิบแปดนะไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบแปดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะหมายถึง อะไรที่มันแบ่งๆสิ่งที่ต้องลงทุนด้วยเรื่องของการเงินนะครับนะการลงทุนด้วยการเงินนะครับ อ่า อะไรพวกนี้นะครับสิ่งที่ต้องเอาเงินไปลงทุนนะเกี่ยวกับโชคลาภลาภลอยต่างๆนะครับถ้าคู่กันแบบนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะได้อาอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งที่ เอ่อ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับ นะเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการตอกอยู่ในมุมอับๆชื้นๆอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยได้ ได้หยิบได้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะนะครับเออ มาดูแนวตั้งนะครับวันนี้ก็จะเป็นไพ่ ถ้วยไพ่พระราชาไพ่จักรพรรดินะครับไพ่ถ้วยเบอร์หนึ่งไพ่จักรพรรดินะครับนะฮะ ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะครับแล้วก็ไพ่เดอะมูนอ่ะอันนี้นะครับก็จะหมายถึงอาจจะเป็นสิ่งที่ใส่น้ำอ่างน้ำถ้วยน้ำหรือแก้วแก้วไวน์ นะครับแก้วน้ำนะครับอ่าอาจจะเป็นของที่เป็นยี่ห้อที่เป็นฝรั่งฝรั่งหน่อย นะครับถ้าแบบนี้นะ ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นฝรั่งฝรั่งหน่อย นะครับนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านมี ไปพบไปเจอ เลขเลิกอะไรที่มันอยู่กับสิ่งข้าวของเครื่องใช้ที่บนถ้วยน้ำบน อ่างน้ำหรือว่า อะไรนะ เอ่อหม้อลงหม้อน้ำเนี่ยนะครับอาจจะมีโค้ดมีเลขอะไรนั้นนะครับก็อาจจะต้องลดลงมาเลขหนึ่งแล้วก็เพิ่มไปเลขหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้นะนะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีธนู ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน จาก รถของท่านนะครับนะก็จะได้ลาภการเงินที่มาจากทะเบียนรถอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากรถนะครับนะโดยเฉพาะ ถ้าท่านตามเรื่องของโชคลาภเกี่ยวกับรถเนี่ยมานานแล้วอาจจะได้ในไม่ช้านี้ก็เป็นได้นะครับอาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับ ที่สิ่งที่อยู่ใกล้ๆไฟหน้ารถอยู่ที่ไฟหน้ารถอะไรแบบนี้นะครับนะฮะ อาจจะได้โชคลาภจากรถที่เป็นคันสีขาวหรือว่าสีดำนะครับ หรือว่า ถ้าท่านใดที่ไม่มีรถยนต์จะมีรถพ่วงข้างก็จะเป็นรถพ่วงข้างที่มีหลังคาอะไรอย่างนี้ได้นะครับท่านอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจาก ใบเสร็จรับเงินที่เกี่ยวกับรถนะครับหรือว่าใบแจ้งหนี้ที่เกี่ยวกับรถนะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับนะฮะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจากคนลักษณะที่เป็นผู้ชายผิวขาวนะครับหรืออาจจะเป็นสองสีค่อนข้างขาวแต่ไม่ดำนะนะครับ ตัวสูงดูดีนะฮะ ดูหน้าตาดีดูบุคลิกภาพดีนะครับ สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับอันนี้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับพวกการลงทุนทางด้านการเงินนะครับอะไรที่มันแบ่งๆเนี่ยท่านอาจจะได้โชคลาภใหญ่จากสิ่งนั้นก็เป็นได้นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับที่มาจากสถานที่เป็นวังเวงวังเวงหน่อย แบบนี้นะครับนะฮะ อาจจะได้ลาภการเงินที่มาจาก ภาชนะที่เป็นภาชนะใส่น้ำเป็นถ้วยเป็นขัน นะครับนะที่มียี่ห้อเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยเป็นหม้อน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นแบบประเภทแบบน้ำตกน้ำพุที่อยู่ภายในบ้านท่าน ถ้าท่านมีเลขอะไรในใจอยู่นะครับ ท่านก็อาจจะต้องลดลงมาแต้มหนึ่งแล้วก็บวกไปอีกแต้มหนึ่งนะครับทำแบบนี้นะนะฮะ แต่ว่าที่ชัดๆเลยวันนี้ที่อาจารย์เห็นเลยนะครับวันนี้เนี่ย เด่นเลยเนี่ยจะเป็นโชคลาภที่เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยานพาหนะนะครับนะ นะอย่างที่บอกครับอาจจะเป็น อาจจะเป็นแบบที่โดยตรงมันก็จะเป็นพวกทะเบียนรถอะไรแบบนี้อาจจะได้ลาภจากรถนะครับถ้าเป็นทางอ้อมเนี่ย มันก็จะเป็นพวก ใบแจ้งหนี้หรือว่า บิลใบเสร็จที่เกี่ยวกับเรื่องรถต่างๆนะครับอันนี้นะ ถ้าท่านมีญาติพี่น้องนะครับ นะฮะ มาพูดมาคุยเรื่องโชคลาภเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับนะท่านอาจจะได้โชคใหญ่นะครับไม่แน่นะนะครับอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภใหญ่ก็เป็นได้นะครับนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีธนูนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับพระนารายณ์ ไหว้ขอพรกับเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้า ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีธนูนะครับ แต่ดวงแบบนี้นะครับถือว่าท่านอาจจะมีลาภทรัพย์โชคใหญ่นะนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เหมือนแบบว่าอาจจะฝันก็เป็นได้นะครับเหมือนจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพยายามจะให้โชคกับท่านอาจจะเป็นแม่ย่านงแม่ย่านางก็ได้นะครับนะที่แบบนะนะครับดลจิตดลใจให้ไปดูที่รถอะไรแบบนี้ได้นะครับนะตรงนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะวันนี้นะครับข้อมูลที่อาจารย์เปิดมานะครับไพ่ต่างๆนะครับที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้ เป็นการทำนายนะครับเป็นการพยากรณ์นะครับท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์โชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ